ยุทธการหับป๋าเป็นสงครามที่มีชื่อและมีความสำคัญมากอีกสงครามหนึ่งในสมัยสามก๊ก เป็นการรบกันระหว่างง่อก๊กของซุนกวนที่มีทหารจำนวนมากกว่าวุยก๊ก ที่นำโดยเตียวเลี้ยว งักจิ้น และลิเตียนที่รักษาเมืองหับป๋าอยู่หลายเท่า แต่กลับเป็นฝ่ายง่อก๊กที่พ่ายแพ้และถูกกดดันให้ถอยทัพกลับ ซึ่งศึกที่หับป๋านี้ถือว่าเป็นศึกที่สำคัญมากต่อฝ่ายวุยก๊ก เพราะถ้าฝ่ายวุยก๊กพลาดท่าเสียทีเมืองหับป๋าให้กับซุนกวน ก็เท่ากับว่ากองทัพของซุนกวนจะสามารถเดินทัพอย่างสะดวกเข้าสู่ใจกลางเมืองหลวงของวุยก๊กได้อย่างสะดวก ที่มาของยุทธการหับป๋านี้เริ่มต้นขึ้นหลังจากที่เล่าปี่ยึดเมืองเสฉวนจากเล่าเจี้ยงได้ โจโฉจึงเกรงว่าเมื่อเล่าปี่ได้ครองเสฉวนแล้วก็จะขยายอำนาจไปยึดแคว้นฮันตงของเตียวล่อต่อ ซึ่งแคว้นฮันตงนี้เป็นดินแดนที่ค่อนข้างทุรกันดารซึ่งอยู่ทางด้านตะวันออกของแคว้นเสฉวน โจโฉได้ชิงยกทัพมาตีแคว้นฮันตงของเตียวล่อจนสำเร็จ ได้ครองแคว้นฮันตง จากนั้นก็รักษากองทัพไว้ที่เมืองปาตง เพื่อรอให้ฟื้นกำลังกองทัพ และซ่องสุมเสบียงอาหารเพื่อยกทัพมาตีแคว้นเสฉวนของเล่าปี่ต่อ เล่าปี่เมื่อรู้ว่าโจโฉยึดได้เมืองฮันตงแล้ว ก็กังวลว่าโจโฉจะยกทัพเข้าตีเสฉวน จึงเชิญขงเบ้งมาปรึกษา ขงเบ้งได้วิเคราะห์ให้เล่าปี่ฟังว่าการที่โจโฉยังรักษากองทัพไว้ที่ปาตง ก็เพราะหลังจากชนะสงครามแย่งชิงแคว้นฮันตงจากเตียวล่อมาแล้ว ถึงแม้ว่ากองทัพโจโฉจะชนะ แต่ก็เสียหายอย่างหนัก เสบียงก็พร่องลง ดังนั้นโจโฉจึงยังต้องรักษากองทัพไว้ที่ปาตง เพื่อซ่องสุมเสบียงอาหารและผู้คน เพื่อหาโอกาสยกทัพมาตีแคว้นเสฉวนต่อไป เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นจึงขอคำปรึกษาจากขงเบ้งว่าจะทำอย่างไรให้กองทัพโจโฉถอยทัพกลับ ขงเบ้งรู้ว่าถึงแม้ว่าครั้งนี้กองทัพโจโฉจะเสียหายจากการรบกับเตียวล่อ แต่ก็ไม่แนะนำให้เล่าปี่ยกทัพไปตีกองทัพของโจโฉ ซึ่งเป็นเพราะว่าถึงแม้ว่ากองทัพเล่าปี่จะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ แต่ทัพเล่าปี่ก็จะเจอความเสียหายไม่ต่างจากกองทัพโจโฉ และจะกลายเป็นการสร้างโอกาสให้ซุนกวนที่กำลังซ่องสุมกำลังผู้คนอยู่ทางใต้ให้ถือโอกาสยกทัพเข้าตีเกงจิ๋วแล้วลุกขึ้นเหนือต่อ ดังนั้น ยุทโธบาย ที่ดีที่สุดก็คือการทำลายกองทัพโจโฉ และกองทัพซุนกวนให้อ่อนแรงลงทั้งสองฝ่าย ในขณะที่ต้องดำรงความเข้มแข็งเกรียงไกรของกองทัพเล่าปี่ไว้เพื่อช่วงชิงซ้ำเติมในภายหลัง ผลประโยชน์สูงสุดก็จะเกิดแก่กองทัพของเล่าปี่ แต่โจทย์ที่สำคัญคือจะทำอย่างไรเพื่อยุให้โจโฉกับซุนกวนสู้กัน ขงเบ้งจึงได้ยกเอากลยุทธ์ล้อมเว่ยช่วยเจ้าของซุนปินในสมัยจ้านกั๋วมาใช้ โดยขงเบ้งได้เสนอให้เล่าปี่แต่งตั้งทูตไปหาซุนกวน แล้วบอกซุนกวนว่า จะให้เมืองกังแฮ เมืองเตียงสา เมืองฮุยเอียง เพื่อยุยงให้ซุนกวนยกมาตีเมืองหับป๋า ซึ่งเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญของวุยก๊กของโจโฉ เมื่อโจโฉรู้ว่าซุนกวนมาตีเมืองหับป๋า ก็จะเป็นกังวลเลิกทัพจากปาตง ไปช่วยเมืองหับป๋า แคว้นเสฉวนของเล่าปี่ก็จะปลอดภัย ด้วยกลศึกนี้ขงเบ้งรู้ดีว่าเมืองหับป๋านั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเมืองหลวงของโจโฉ และรู้ว่าในใจของโจโฉเองนั้นก็เกรงว่าซุนกวนจะมาตีเมืองหับป๋าอยู่ เพราะโจโฉได้สั่งให้แฮหัวตุ้นกับเตียวเลี้ยวแม่ทัพคนสำคัญอยู่รักษาเมืองหับป๋า พร้อมด้วยทหารอีกหลายสิบหมื่นเพื่อรักษาจุดยุทธศาสตร์นี้ แต่เมื่อครั้งที่โจโฉได้ยกทัพมาตีแคว้นฮันตงก็ได้เอาแฮหัวตุ้นมาลบที่แคว้นฮันตงด้วย ดังนั้นจึงเหลือเพียงเตียวเลี้ยว งักจิ้น และลิเตียนอยู่รักษาเมืองหับป๋า ซึ่งระหว่างเตียวเลี้ยวและงักจิ้นกับลิเตียนนั้นก็ไม่ค่อยถูกกัน เพราะเตียวเลี้ยวนั้นโจโฉเพิ่งได้มาทำงานด้วย เมื่อคราวที่ลิโป้ถูกจับได้ที่เมืองแห่ฝือ แล้วถูกโจโฉสั่งประหารชีวิต โจโฉได้เกลี้ยกล่อมเตียวเลี้ยวซึ่งทำงานรับใช้ลิโป้ให้มาสวามิภักดิ์ด้วย จึงถือว่าเตียวเลี้ยวเป็นขุนนางที่มาทีหลังงักจิ้นและลิเตียน แต่กลับกลายเป็นว่าด้วยตำแหน่งแล้วเตียวเลี้ยวกลับได้เป็นแม่ทัพใหญ่กว่าตำแหน่งของงักจิ้นและลิเตียนที่อยู่กับโจโฉมานานกว่า เมื่อขงเบ้งได้ดำเนินการตามแผนการ โดยเสนอให้เล่าปี่แต่งตั้ง อีเจี้ยเป็นทูตเพื่อเกลี้ยกล่อมจนซุนกวนเห็นดีด้วย เตรียมจัดทัพไปตีเมืองหับป๋า โดยในช่วงแรกทัพของซุนกวนสามารถลุกไปยังเมืองอ้วนเซียซึ่งเป็นฐานเสบียงสำคัญของเมืองฮับป๋าได้อย่างรวดเร็วเมื่อเตียวเลี้ยวได้ข่าวว่าเมืองอ้วนเซียโดนโจมตีจากทัพซุนกวนก็คิดจะออกไปช่วยแต่ลิเตียนและงักจิ้นซึ่งไม่ถูกกับเตียวเลี้ยวก็แสดงความไม่เห็นด้วย แล้วบอกกับเตียวเลี้ยวว่ากองทัพในเมืองฮับป๋ามีน้อยจึงควรสั่งให้ทหารรักษาเมืองฮับป๋าไว้จะปลอดภัยกว่า เมื่อเตียวเลี้ยวได้ยินดังนั้นจึงโกรธทั้งงักจิ้นและลิเตียนที่ไม่ยอมไปช่วยเมืองอ้วนเซีย จากนั้นเตียวเลี้ยวจึงใส่ชุดขุนศึกยกทัพออกไปช่วยเมืองอ้วนเซียเพียงคนเดียวปล่อยให้งักจิ้นและลิเตียนอยู่รักษาเมือง แต่พอเตียวเลี้ยวยกทัพออกมาได้กลางทางก็ได้ข่าวว่า เมืองอ้วนเซียถูกซุนกวนตีแตกแล้วจึงยกทัพกลับเมืองฮับป๋าเตรียมพร้อมรับมือการโจมตีของซุนกวน พอดีกับที่ม้าเร็วได้นำกล่องไม้บรรจุแผนการรบของโจโฉ ที่อยู่ฮันตงมาให้แก่เตียวเลี้ยวโดยมีคำสั่งว่าให้เปิดกล่องไม้ใบนี้ เมื่อทัพฝั่งซุนกวนมาโจมตี เตียวเลี้ยวได้เปิดกล่องไม้นั้นแล้วพบคำสั่งทางยุทธการมีเนื้อความสั้นๆว่า ถ้ากองทัพกังตังของซุนกวนยกมาตีเมืองฮับป๋าให้เตียวเลี้ยวแบ่งทหารในเมืองฮับป๋าออกเป็นสามกองโดยให้เตียวเลี้ยวและลิเตียนคุมทหารคนละกอง ยกออกไปรบกับข้าศึกส่วนงักจิ้นให้คุมทหารอีกกองหนึ่งรักษาเมืองไว้ เมื่อเตียวเลี้ยวอ่านจบก็ให้ลิเตียนและงักจิ้นอ่านจากนั้นเตียวเลี้ยวจึงได้เสนอแผนการให้ยกทัพไปโจมตีกองทัพของซุนกวนก่อนเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ทหารแต่ลิเตียนเมื่อได้ฟังก็ไม่เห็นด้วยส่วนงักจิ้นเองก็ท้วงว่ากองทัพซุนกวนมีกำลังมากทหารในเมืองฮับป๋ามีจำนวนน้อยกว่าดังนั้นควรตั้งมั่นรับมือข้าศึกอยู่ในเมืองไม่ควรออกไปรบ เตียวเลี้ยวได้ฟังงักจิ้นกล่าวดังนั้นก็แสดงความไม่เห็นด้วยแล้วบอกว่าการยกกำลังเข้าตีข้าศึกนั้นก็เท่ากับเป็นการป้องกันรักษาเมืองทางหนึ่งถ้ามัวแต่ตั้งมั่นรับมือข้าศึกอยู่ในเมืองฮับป๋าไม่ออกไปรบทหารก็จะเสียขวัญกำลังใจส่วนทหารฝั่งซุนกวนเองก็จะฮึกเหิมเพราะเป็นแต่ฝ่ายบุกนานวันเข้าฝ่ายหนึ่งฮึกเหิมอีกฝ่ายหนึ่งเสียขวัญกำลังใจก็ย่อมทำให้ฝ่ายที่เสียกำลังใจเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในที่สุด จากนั้นเตียวเลี้ยวจึงอ้างคำสั่งในกล่องไม้ของโจโฉ แล้วกล่าวว่า หากผู้ใดไม่ฟังคำสั่งก็ขอให้ผู้นั้นอยู่รักษาเมือง เตียวเลี้ยวคนเดียวจะยกทหารออกไปต่อกรกับข้าศึก เมื่อลิเตียนและงักจิ้นได้ยินคำเตียวเลี้ยวที่อ้างถึงหนังสือคำสั่งของโจโฉ ก็ลดทิฐิส่วนตัวแล้วกลับมามองถึงส่วนรวมทำตามคำสั่งที่โจโฉมอบให้แล้วจึงบอกเตียวเลี้ยวว่ายินดีจะออกไปรบด้วยกัน เตียวเลี้ยวได้ฟังดังนั้นก็ดีใจแล้วได้ออกอุบายให้ลิเตียนกับงักจิ้นว่าในเวลายามสามของคืนนั้นให้ลิเตียนคุมทหารหนึ่งพันออกไปทางประตูเมืองทิศตะวันออกวกอ้อมไปทำลายสะพานเสียวเกียวทางทิศใต้ของตัวเมือง อย่าให้ข้าศึกใช้สะพานนี้ข้ามไปมาหากันได้ จากนั้นเมื่อลิเตียนทำลายสะพานเสร็จแล้วก็ให้คุมทหารซุ่มอยู่ในป่าบริเวณสะพานเพื่อคอยสกัดกั้นโจมตีกองทัพของซุนกวนในเวลาสายของวันรุ่งขึ้น จากนั้นเมื่อถึงตอนเช้าเตียวเลี้ยวกับงักจิ้นก็คุมทหารคนละกองโดยกองทหารของงักจิ้นจะเป็นกองล่อออกไปล่อกองทัพซุนกวนให้มาทางด้านทิศตะวันออกของตัวเมืองส่วนเตียวเลี้ยวจะคุมทหารอีกกองหนึ่งไปซุ่มไว้ในป่าด้านทิศตะวันออกเมื่อกองทัพซุนกวนยกมาแล้วก็จะตีกระหนาบเข้ามาพร้อมกันจากนั้นแม่ทัพทั้งสามก็แยกกันไปทำตามแผนที่วางไว้ โดยเมื่อถึงยามสามลิเตียนก็คุมทหารออกไปรื้อสะพานเสียวเกียวซึ่งอยู่ข้างทิศใต้ของเมืองฮับป๋าและซุ่มทหารคอยในป่า พอเวลาใกล้รุ่งเตียวเลี้ยวก็ยกทหารออกไปซุ่มในป่าตามจุดซุ่มที่กำหนด ด้านงักจิ้นก็คุมทหารออกจากเมืองฮับป๋าตรงไปที่ทัพหน้าของซุนกวนเพื่อล่อทัพหน้าของซุนกวนฝ่ายกำเหลงและลิบองซึ่งเป็นทัพหน้าของซุนกวนได้เห็นทหารเมืองฮับป๋ายกทัพออกมาถึงจึงคุมทหารออกจากค่ายตรงไปที่กองทัพเมืองฮับป๋ากำเหลงขี่ม้าตรงเข้าไปหางักจิ้นพอเสียงกองศึกดังขึ้นทั้งสองฝ่ายก็ชักบังเหียนม้าเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดพอสิ้นเพลงที่สิบงักจิ้นแกล้งทำเป็นสู้กำเหลงไม่ได้แล้วชักม้าออกจากวงรบแล้วพาทหารหนีอ้อมไปทางทิศตะวันออกซึ่งเตียวเลี้ยว คุมทหารซุ่มอยู่ในป่า กำเหลงและลิบองเห็นได้ทีจึงพาทหารไล่ตามทหารของงักจิ้นไปในขณะนั้นซุนกวนเมื่อเห็นกองทัพหน้าไล่ตามตีทหารเมืองฮับป่าไปจึงสั่งให้กองทัพหลวงยกหนุนตามไปช่วย พอทหารของซุนกวนไล่ตามทัพหน้าของกำเหลงและลิบองไปจนถึงทางแยกที่วกอ้อมไปทางด้านตะวันออกของเมืองฮับป๋าเสียงประทัดก็ดังสนั่นขึ้นจากทั้งสองด้านจากนั้นเสียงโห่ร้องของทหารเมืองฮับป๋าก็ดังขึ้นพร้อมกัน กองทัพของลิเตียนและเตียวเลี้ยวที่ซุ่มรออยู่ก็ลุกโจมตีทัพของซุนกวนอย่างรวดเร็วและสามารถฆ่าทหารของซุนกวนจนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากเล่งทองซึ่งขี่ม้าอยู่ข้างหน้าของซุนกวนเห็นดังนั้นจึงหันมาร้องบอกแก่ซุนกวนว่าให้เร่งข้ามสะพานเสียวเกียวทางทิศใต้ของเมืองไปยังอีกฟากหนึ่งก็จะหนีพ้นจากการติดตามของข้าศึกได้ โดยเล่งทองจะเป็นคนสกัดทหารของเมืองฮับป๋าไม่ให้ไล่ติดตาม ว่าแล้วเล่งทองจึงชักม้าพาทหารลุดไปข้างหน้าประทะกับเตียวเลี้ยวทั้งสองฝ่ายจึงต่อสู้ตะลุมบอนกันอย่างดุเดือด ฝ่ายซุนกวนพาทหารประมาณสามร้อยคนหนีไปถึงเชิงสะพานเสียวเกียวเห็นสะพานนั้นถูกรื้อขาดอยู่เหลียวมาทางด้านหลังก็เห็นทหารของเตียวเลี้ยว กำลังโจมตีทหารของเล่งทองซึ่งถอยร่นอย่างไม่เป็นขบวนซุนกวนมองไปข้างหน้าก็เห็นสะพานที่ขาดอยู่นั้นมีระยะถึง เก้าถึงสิบ ศอกน้ำในแม่น้ำก็ลึกยิ่งดูก็ยิ่งตกใจแล้วคิดในใจว่าครั้งนี้คงไม่รอดชีวิตเป็นแน่โชคดีที่มีทหารวัยกลางคนผู้หนึ่งซึ่งติดตามซุนกวนมาเป็นเวลาช้านานได้กล่าวกับซุนกวนว่าระยะทางข้ามแม่น้ำ เก้าถึงสิบ ศอกนี้ถ้าซุนกวนยังมีวาสนาจะขี่ม้าข้ามไปได้โดยไม่ลำบากซุนกวนได้ฟังก็ลังเลแต่ก็ตัดสินใจลองเสี่ยงถอยม้ามาตั้งหลักให้ห่างจากสะพานแล้วจึงควบม้าด้วยความเร็วพอถึงเชิงสะพานก็กระตุ้นม้าให้กระโจนข้ามไป จนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ราวปาฏิหาริย์ จากนั้นชีเซ้งและตังสิทธิ์ได้คุมเรือรบลำหนึ่งลาดตระเวนมาตามลำน้ำเห็นซุนกวนแตกทัพหนีข้ามแม่น้ำมาจึงสั่งทหารให้จอดเรือและขึ้นไปเชิญซุนกวนให้ลงมาในเรือในขณะเดียวกันนั่นเองกำเหลงและลิบองซึ่งเป็นทัพหน้าได้ไล่ตามตีงักจิ้นห่างมาจากทัพหลวงของซุนกวนเป็นอันมากพอเห็นว่าทหารของงักจิ้นหนีหายเข้าไปในป่าก็ประหลาดใจและได้ยินเสียงทหารโห่ร้องอื้ออึงอยู่ทางด้านหลังก็รู้ทันทีว่าต้องกลอุบายของทหารเมืองฮับป่าเข้าแล้วจึงเกรงว่าซุนกวนจะเป็นอันตราย กำเหลงและลิบองจึงคุมทหารย้อนกลับลงมาด้านทิศใต้หวังจะช่วยซุนกวนจึงเจอกับทหารของลิเตียนซึ่งสกัดขวางทางอยู่กำเหลงและลิบองเห็นดังนั้นจึงขี่ม้าพาทหารตีฝ่าเข้าไปในแนวสกัดของลิเตียน ส่วนงักจิ้นเมื่อเห็นทหารของกำเหลงและลิบองรู้ตัวและคุมกำลังถอยกลับจึงสั่งทหารให้ไล่ตามตีกระหนาบจากด้านหลังของกองทหารของลิบองและกำเหลงซึ่งกำลังเผชิญหน้าอยู่กับทหารของลิเตียนกลายเป็นว่ากองทหารของกำเหลงและลิบองตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของทหารเมืองฮับป๋าทางด้านหน้าเจอกับทัพของลิเตียนและด้านหลังเจอกับทัพของงักจิ้นจึงพากันแตกตื่นตกใจควบคุมไม่อยู่จึงถูกทหารเมืองฮับป๋าฆ่าฟันบาดเจ็บล้มตายลงเป็นอันมาก กำเหลงและลิบองเหลือทหารอยู่เพียง สี่สิบถึงห้าสิบ คนเห็นว่าจะต้านทหารเมืองฮับป๋าไม่ได้จึงขี่ม้าตีฝ่าวงล้อมออกไปทางสะพานเสี่ยวเกียวซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่เล่งทองก็ขี่ม้าหนีไปถึงเชิงสะพาน ทหารเมืองกังตังเห็นทหารเมืองฮับป๋าลุกไล่ตามมาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงพากันกระโดดหนีลงไปในน้ำซุนกวนซึ่งอยู่บนเรือรบของชีเซ้งเห็นทหารเมืองกังตังเสียทีกระโดดหนีลงน้ำจึงสั่งให้ถอยเรือรบไปรับเอาทหารเมืองกังตังขึ้นมาบนเรือ เตียวเลี้ยวและทหารเมืองฮับป๋าไล่ตามตีทหารเมืองกังตังมาถึงเชิงสะพานเห็นทหารเมืองกังตังหนีลงไปในน้ำและถูกรับขึ้นไปบนเรือรบก็ไม่สามารถไล่ติดตามต่อไปได้จึงสั่งทหารให้ร้องเยาะเย้ยซุนกวนขึ้นพร้อมกัน ในหนังสือสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนได้พรรณนาสถานการณ์ในยามที่กองทัพของซุนกวนปราชัยแก่เตียวเลี้ยวในครั้งนี้ว่า ทหารแลชาวเมืองกังตังกลัวฝีมือเตียวเลี้ยวเป็นอันมากถ้าเด็กร้องไห้มีผู้ขู่ออกชื่อเตียวเลี้ยวเด็กนั้นก็กลัวนิ่งอยู่ ยุทธการหับป่าครั้งนี้ถือว่าเป็นความปราชัยที่ฝังตรึงใจของชาวแดนใต้ว่าชาวภาคใต้ไม่ใช่นักรบหากแต่เหมาะกับอาชีพพ่อค้าตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาและถือเป็นความอัปยศครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของซุนกวน